โย สวัสดีครับทุกคน กลับกันมาอยู่ที่ Summoners War อีกแล้วนะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำไกด์เรื่อง Necropolis ปี สิบสอง <coughs> โอ้ขออภัยสำหรับการไอเมื่อกี้นะ <laughs> คืออันนี้มันเพิ่งมีอัปเดตใหม่ครับ มัน nerf บอสของ Necro ให้กระจอกลงนะ เราเลยต้องปรับ rune อะไรนิดหน่อยเพื่อให้มันเหมาะกับการฟาร์มเจ้าดันนี้ ไปเดี๋ยวผมเล่น สามสิบ รอบให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะโชว์สักเกมแรกให้ดูนะฮะ แล้วก็ถ้าครบ สามสิบ รอบเรามาดูเวลาเฉลี่ยกันแล้ว เดี๋ยวผมค่อยแชร์ rune เนาะ แมวร้อง เมื่อกี้ไม่รู้ได้ยินเสียงแมวผมไหมนะ อ่ะ อันนี้ก็คือผมเคยทำไกด์ของของทีมนี้ไปแล้วล่ะที่ใช้เจ้าอาบิเกลและแอตตา แต่ว่าอันนี้ก็คือปรับให้มันเหมาะสมกับอัปเดตปัจจุบันนะ ก็คือจะมีการเรียง speed ใหม่ ผมจะให้เจ้าอิการุมันออกก่อน แล้วก็ตามด้วยอาบิเกลครับ แล้วก็ตัว damage เอ่อลาออกแอตตาชามานก็จะตาม ซึ่งมันจะทำให้เวลาจบโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปด วินาทีน่าจะที่ลองมา ซึ่งก็ถือว่าเร็วใช้ได้อ่าบอสมัน nerf ยังไงใช่ปะคือปกติเนี่ยใน patch ก่อนเนี่ยเวลาเราเข้าห้องบอสเงี้ย เวลาเราเข้าห้องบอสเนี่ยมันบอสมันจะดึงพรรคพวกที่เราพรรคพวกของเราที่ เอ ที เค เยอะที่สุดเนี่ยไปเป็นลูกสมุน เออเราเลยต้องโจมตีลูกสมุนตัวนั้นก่อนเพื่อปลดปล่อยวิญญาณแล้วก็ลุมบอสอีกทีหนึ่งอ่ามันจะมีขั้นตอนประมาณนั้น แต่ว่าพอหลังจาก Necro มันโดน nerf เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ skill ดึงอันนั้นได้ทันทีแล้วอ่ะก็คือมันต้องต่อสู้ไปสักระยะก่อนแล้วมันถึงจะดึงลูกสมุนเอ้ยมันถึงจะดึงพรรคพวกเราไปเป็นสมุนได้อ่าเลยทำให้แบบเวลาเราฟาร์ม Necro เนี่ยมันประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลยครับ ทีมที่เร็วที่สุดในปัจจุบันใช่ไหมที่ทีมฟาร์มที่เร็วที่สุดก็ผมไปดูมาแล้วเอ่อเขาจะใช้เป็นเจ้าโจ๊กลมนะครับลูเซนแทนตำแหน่งของชามาน เวลาเปิดเว็บเนี่ยก็ลูเซนก็จะโจมตี skill สามศาสตร์ไป มันก็เลยจะไวขึ้น เอ๊ะแมวเนี่ยถ้าใช้ลูเซนมันก็เลยจะจบไวขึ้นแต่ว่าอันนั้นอ่ะผมไปถามเวลาเฉลี่ยเขามาแล้วนะสำหรับคนที่ใช้ลูเซนอ่ะเวลาเฉลี่ยเขาสามสิบรอบเหมือนจะรอบละสี่สิบสองวินาทีอ่าแต่ว่าเร็วสุดยี่สิบเจ็ดวินะแต่ว่าเวลามันจะแกว่งหน่อยอ่ามันจะแกว่งแบบบางทีลูเซนถ้าออก skill ไม่ดีก็ไปเอ่อ drop ไปสี่สิบห้าสิบวิอะไรทำนองนั้น ซึ่งมันก็เร็วนะทีมนั้นถ้ามีลูเซนใช้ก็ใช้ได้นะฮะแต่ว่าลูเซนผม rune ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าผมเลยใช้เป็นชามานทีมปกติ ซึ่งมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อันนี้ก็ของเรา สี่สิบแปด วินะ แต่ว่าถ้าใช้ลูเซนก็คือจะเร็วขึ้น หก วิ เป็น สี่สิบสอง วิ ถ้า rune สุดกว่านั้นก็อาจจะเร็วขึ้นไม่รู้สิ เอ๊ะแมวเนี่ย ส่วนทีมของผมใช่ไหมครับ จากที่ลองมามันเร็วสุดที่ สามสิบแปด วินาทีนะ อ่า ผมทำตัวซูมให้ดูก่อน โอเค แต่ที่ลองมานะฮะ แบบรอบที่มัน perfect perfect เลยมันก็เร็วอยู่ที่สามสิบแปดวิ ผมดูของคนอื่นเขาก็เร็วสามสิบแปดวิเหมือนกันนะ น่าจะ เอ๊ะแมวเนี่ย เออแต่ว่าเห็นมีบางคนทะลุไปสามสิบหกวิได้นะ ซึ่งข้อแตกต่างของผมกับเขาจากที่ดูมาก็คือเขาใส่รูน อี เอ็กซ์ แต่ผมไม่ได้ใส่รูน อี เอ็กซ์ นะ มันน่าจะเขาน่าจะเร็วขึ้นได้เพราะว่ารูน อี เอ็กซ์ อะ ก็ อ่ะเรื่องรูนเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีก็ มันก็เร็วประมาณนี้แหละฮะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมข้ามไปตอนจบสามสิบรอบเลยเนาะ เดี๋ยวมาให้ดูรูนให้ดูสถิติครับ บ๊ายบายเดี๋ยวกลับมา อ่ะ ฟาร์มครบสามสิบรอบแล้วนะฮะ เวลาที่อ่าเวลาโดยเฉลี่ยก็สี่สิบแปดวิตามที่ผมโมไว้ในข้างต้นเลยนะ <laughs> อ่าเวลาที่ดีที่สุดก็สามสิบสี่วินาทีนะฮะ นี่ก็คือทะลุหลอดเร็วมาเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูรูนกันบ้าง ก็ทั้งทั้งห้าตัวรูนก็เป็น อะไรเนี่ยแป๊บนึงนะ <laughs> กล้องอะไรเนี่ยอ่ะทั้งห้าตัวก็เป็นดังนี้นะครับ เป็นอาบิเกล เป็นอิการุ เป็นชามาน เป็นลาออก เป็นแอตตานะ อ่าอาบิเกลเนี่ย อาบิเกลเนี่ยเราทำแค่แบบแม่นยำแปดสิบห้านะ เพราะว่าจะเป็นตัวที่เน้นก่อแตก แล้วก็ตัวที่ออกตัวแรกเนี่ยขอเป็นอิการุนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไม เพราะว่า มันไม่เหมือน patch เก่าอะที่เราจะต้องแบบโจมตีโจมตีลูกสมุนของบอสเพื่อปลดให้มันมาอยู่ฝั่งเราอะเออรอบนี้เราสามารถตีบอสได้เลยอะแล้วบอสของเนโคมันจะมีเกราะที่ป้องกันการโจมตีอยู่เจ็ดฮิตด้วยกัน อ่าพอมันป้องกันอยู่เจ็ดฮิตเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนะถ้าเป็นสมัยก่อนเราต้องใช้เป็นอาบิเกล เพราะว่ามันจะได้เป็นการโจมตีหมู่แบบกระจายกระจายเพื่อโจมตีทั้งบอสและลูกสมุนมันใช่ไหมอ่าแล้วก็ฆ่าลูกสมุนแล้วก็โจมตีบอสต่อแต่ว่าตอนเนี้ย ด้วยความที่บอสมัน บอสมันไม่มีลูกสมุนแล้วเนี่ยมันอยู่ตัวเดียวโดดๆเนี่ยพอเปิดมาเนี่ยเราเลยต้องแบบพยายามเน้นทำลายเกราะบอสให้เร็วที่สุด อ่าซึ่งเมื่อก่อนนะมันจะเป็นอาบิเกลแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นเป็นอิการุเพราะว่า อิการุเนี่ยมันจะมีโจมมันจะมีการโจมตี skill หมู่ไง อ่าซึ่งมันจะทำให้เกราะของบอสเนี่ยหายไปหลายฮิตเลยทีนี้ถ้าอาบิเกลโจมตีต่อเนี่ยอาบิเกลอ่ะมันจะเป็นตัวที่เน้นเกราะแตก อ่ามันจะรัว skill สองเพื่อโจมตีหลายฮิตแล้วก็มีโอกาสทำเกราะแตก ซึ่งถ้าบอสมันทำเกราะแตกได้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นการส่งให้ชามาและแอตตาแล้วก็ลาออกเนี่ยทำ damage ได้ดีตามไปด้วย ลองคิดสภาพถ้าเราทำ อาบิเกลโจมตีตัวแรกเนี่ยอาบิเกลอาจจะโจมตีทำลายเกราะของบอสทั้งเจ็ดฮิตได้ แล้วก็อิการุก็จะตามต่อซึ่งอิการุก็อาจจะ เปิดเกราะบอสได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะงั้นน่ะ ผมเลยยกให้อิการุเป็นตัวแรกนะมันจะได้ทำลายเกราะบอสอาบิเกลจะได้แบบพยายามเน้นเปิดเกราะบอสได้สะดวกสะดวกในฮิตที่สอง ส่วนฮิตที่สามเนี่ยเอ้ยไม่ดิในลำดับที่สามเนี่ยเราจะเป็นแอตตาผมจะลบ เลขลำดับออกทำไมอ่าแอตตาเนี่ยก็คือจะ เป็นการโจมตีหมู่ใส่ฝั่งนั้นมันก็จะเน้น เน้นโจมตีมอนฝั่งศัตรูใน wave หนึ่ง wave สอง wave สามได้ ซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้ลาออกได้โจมตีต่อได้สะดวก ลาออกเนี่ยเวลาแบบถ้าถ้าฝั่งมันโดนโจมตีด้วยแอตตาจนเลือดหายไปเยอะเลยเนี่ยลาออกอะถ้าลาออกเป็นตัวที่สี่อะลาออกก็จะ สามารถ knock turn ได้เรื่อยๆจะว่าไงดีลาออกก็มันจะมี skill ที่มันจะพอโจมตีไปอะมันก็จะถ้ามันฆ่าฝั่งศัตรูได้มันก็จะได้ turn ต่อใช่ปะ อ่าแล้วถ้าฝั่งศัตรูมันเหลือ เหลือเลือดน้อยเนี่ยลาออกก็จะได้ turn ซ้ำไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นการลากเพื่อนไปเรื่อยๆจนรี skill รี skill ให้เพื่อนได้เยอะอยู่อะ แต่ว่าถ้าลาออกฆ่าไม่ตายเนี่ยชามานก็จะต่อได้ มาเดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดูเลย อ่าพูดถึง rune ก่อน แอตตานะครับแอตตาลาออกชามาเนี่ยขอเป็น crit rate ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่าไอ้พวกนี้ขอเป็น crit rate ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เน้น เรียง speed เป็นอย่างที่บอกว่าแอตตาออกก่อนตามด้วยลาออกแล้วก็ชามาน rune นะครับ rune แอตตาแน่นอนนะว่าต้องทำเป็น เอ่อทำเป็นแวมไพร์เพราะว่าแอตตาเนี่ยมันตัวบางมันก็เลยต้องแบบเน้นให้มันดูดเลือดได้ด้วย จริงๆควรใส่เป็น แวมไพร์และโต้กลับนะแต่ว่า rune ผมไม่พอผมก็เลยแบบ ใส่ได้แค่แวมไพร์เซตเดียวนะ rune โต้กลับไม่ค่อยมี ลาออกเนี่ยก็เหมือนกันถ้าแบบถ้าจะเน้นดีๆเลยควรใส่เป็น ใส่เป็นโต้กลับเหมือนอาบิเกลนะครับใส่เป็นโต้กลับเยอะๆพอบอสโจมตีมามันจะได้โต้กลับไปทำลายเกราะบอสได้เร็วขึ้น ส่วน อี เอ็กซ์ เนี่ยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ผมไม่ค่อยชอบ rune อี เอ็กซ์ นะผมไม่ไม่ไม่ค่อยชอบ rune อี เอ็กซ์ เอามาใช้ในดัดเลยเพราะว่าผมมองว่าถ้ามอนบางตัวมัน อี เอ็กซ์ ผิดจังหวะไปเนี่ยมันจะทำให้ทีม เอ่อเสียเวลาไปในความเห็นผมนะอันนี้ความเห็นผมคนเดียวนะ ถ้าแบบตัว sup เนี่ยมันได้ turn ซ้ำๆไปเรื่อยๆอ่ะมัน sup แล้วมันก็ sup อีกแล้วมันก็โจมตีต่อได้เบาอะไรเงี้ยมัน อี เอ็กซ์ โจมตีต่อได้เบาเงี้ยมันก็จะเป็นการเสียเวลาทีมอะไรทำนองนั้นนะผมเลย ไม่ค่อยชอบใช้ rune อี เอ็กซ์ เท่าไหร่แต่ว่าจะใส่ก็ได้นะฮะ อ่าแต่ก็ rune ที่แนะนำเซตหนึ่งก็ใส่โต้กลับได้ก็ดีนะโต้กลับเนี่ยผมแนะนำเลยใน Necro แต่ว่าผมใส่ได้แค่อาบิเกลตัวเดียวนะโต้กลับทีนี้ rune อ่ะอาบิเกลอ่ะเราจะเน้นเป็นอย่างที่บอกว่าเน้นเป็น accuracy แปดสิบห้านะมันจะได้เป็นเปิดเกราะได้ดี ทีนี้ตัวอื่นนอกจากนั้นนะที่เป็นลาออกเป็นชามานเป็นแอตตาเนี่ยก็คือเป็นเน้น damage หนักๆไปเลย อ่าเน้น damage หนักๆไปเลย ชามานนะครับ เจ้าตัวชามาเนี่ย มันเอ่อมันโจมตีโดยมัน เอ ที เค ของมันคือเลือดของบอสอ่ะก็คือ skill ของมันเนี่ยยิ่งบอสมีเลือดเยอะมันก็จะยิ่งโจมตีแรงนะ เพราะงั้นนะเราจะเน้นเป็น crit rate กับ crit dam นะฮะคุณจะเห็นได้ว่า เอ่อ เอ ที เค เนี่ยผมไม่ได้ทำให้ชามานเลยมันทำได้แค่นิดหน่อย เพราะว่าผมอยากเน้นเป็น crit dam มากกว่าแล้วก็เน้นเป็น เอช พี เพราะว่ามันมี skill ที่มันจะสละเลือดเพื่อโจมตีแรงขึ้นอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าชามานถ้าจะให้มันโจมตีแรงที่สุดอ่ะควรเน้นเป็น เอ ที เค หรือ เอช พี แต่ว่าผมลองทำสองแบบแล้วทั้ง เอช พี ทั้ง เอ ที เค มันก็เหมือนเหมือนจะแรงเท่าๆกันส่วนเรื่อง Artifact นะฮะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกไปก่อน เราเอาป้าย artifact ออกมาสิ อ่าถ้าเป็นป้าย artifact ของเจ้าแอตตาเนี่ยเป็นของชามานก่อนแล้วกันนะของเจ้าชามาเนี่ยเป็น off หลักผมใส่มั่วเลยผมไม่ได้ใส่เป็น เอ ที เค หรืออะไรผมไม่ได้ใส่เป็น เอ่อ เอ ที เค หรือ เอช พี เลยแต่ว่าจริงๆควรคิดว่าควรใส่เป็น เอช พี นะแล้วก็ผมทำให้แบบ เอ่อ เอ ที เค เอ่อ crit dam ที่ทำใส่ธาตุมืดเนี่ยเพิ่ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะส่วน crit damage skill สองก็เพิ่ม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนของแอตตา แอตตาผมใส่ เอ ที เค เป็นสองข้างเลยนะครับแล้วก็เพิ่มเพิ่ม crit damage ที่ทำใส่ธาตุมืด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่ม crit damage ตาม เอ ที เค แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม crit damage skill สอง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ผมทำก็เน้นเป็นประมาณนี้เลย ก็คือเป็นแอตตาที่เน้นใช้ใน Necro เป็นหลักเลย แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปใช่ไหมเมื่อก่อนอ่ะ จะว่าไงเดี๋ยวเมื่อก่อนอ่ะ ที่ยังเป็น patch ก่อนอยู่ว่าผมไอ้ลาออกเนี่ยมันจะชอบตายง่ายไงผมเลยจะเน้นเป็นใช้ลาออกตัวนี้ที่มันจะเป็น rune แวมไพร์อ่าลาออกมันจะได้ดูดเลือดได้มันจะได้แบบฟาร์มใน Necro ได้สะดวก แล้วก็จะใส่เป็นวิวเพราะว่าถ้าแอตตาโดนบอสดึงไปใน turn แรกเนี่ย เอ่อลาออกอ่ะถ้ามันถ้าแอตตาโจมตีลาออกมันอาจจะติดใบด้วยไงลาออกติดใบมันก็จะโจมตีได้แค่ skill หนึ่งใช่ไหมล่ะผมก็เลยต้องใส่วิวเพื่อกันไม่ให้แบบ ลาออกตัวนี้มัน มันติดไปอ่ะแต่ว่าตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยน patch แล้วไงก็เลยเน้นใช้เป็นลาออกสาย damage หนักๆเลยไม่ต้องใส่เป็นแวมไพร์อะไรแล้วซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้างในกันครับ เดี๋ยวผมจะกดมือให้ดู อันนี้อีการูก็จะโจมตีก่อนนะ ทีเนี้ยอาบิเกลอ่ะหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะว่าอาบิเกลอะเราไม่ปลุกมันจะดีกว่าเราไม่ awake อาบิเกลจะดีกว่าแต่ว่ามัน awake ได้นะเพราะว่า เออเขาปรับ patch มาตั้งนานแล้วนะเนี่ย skill ดีๆที่เราจะใช้ของอาบิเกลอ่ะก็คือ skill สองใช่ไหมครับเพราะว่า skill สองมันจะเป็น skill ที่โจมตีหมู่แล้วก็เปิดเกราะแตกด้วยอ่ามันจะโจมตีได้มากสุดถึงแปดฮิตเลย แต่ว่าไอ้ skill เนี้ย skill เนี้ย มันทีแรกอะตอนถ้าแบบอาบิเกลยังไม่ awake มันจะมีแค่ skill หนึ่งกับ skill สองใช่ไหมแล้วถ้าเราอยากให้มันใช้ skill สองชัวร์ๆเราก็ต้องไม่ awake ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาปรับ patch แล้วนะไม่เดี๋ยวเขาปรับ bot ของอาบิเกลแล้วก็คือ อาบิเกลอะจะไม่มีวันใช้ skill สามเองเองเด็ดขาดถ้าอีกฝั่งมันไม่มี buff ฟ้าบนหัว คือมันจะเริ่มใช้ skill สามก็ต่อเมื่ออีกฝั่งมันมี buff ฟ้าอยู่บนหัวนะฮะมันจะเป็นการปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง แต่ว่าถ้าอีกฝั่งมันไม่มีเอฟเฟกต์เสริมพลังเนี่ยมันก็จะไม่มีทางใช้ skill สามเด็ดขาด เพราะงั้นนะครับสำหรับใครที่มีอาบิเกลอะผมแนะนำให้ เอ่ออาบิเกลของคุณเนี่ย ว่าไงเดียก็ awake ไปเถอะเพราะว่ามันไม่มีทางใช้ skill สามเองเด็ดขาดปกติมันก็จะรัว skill สองไปเนี่ยแหละ อ่ะทีนี้พอมันเกราะแตกอย่างเงี้ย ทำไมลาออกผมออกต่อปะ แป๊บนึงนะผมเรียงผิด <laughs> เรียงผิดเรียงผิด อันนี้ลาออกกับแอตตาผม speed เท่ากันนะ อ่ะ ก็ถ้าจะทำให้ตัวไหนมันเร็วกว่าหรือช้ากว่าก็ ไม่รู้สิผมยังไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวคิดดูก่อนนะ อ่าเป็นแอตตาเร็วกว่าแล้วกัน คือถ้า speed มันเท่ากันเนี่ยมันจะเรียงลำดับการออก turn ตามการวางตามตำแหน่งการวางนะฮะ อ่าอย่างถ้าผมวางเงี้ยแอตตาก็จะออกต่อ เรียบ อิคารุ อันนี้ผมก็ยังไม่ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าให้แอตตาหรือลาลาออกออกก่อนจะดีกว่า แต่จากที่เร็วสุดเวลาเร็วสุดเมื่อกี้ก็ เป็นแบบ ลาออกออกก่อนอาบิเกลเอ้ยลาออกออกก่อนแอตตามั้งอ่ะถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเมื่อก่อนอ่ะถ้าเป็นบอสมันอ่ะมันจะมันจะดึงตัวที่มี เอ ที เค สูงสุดในทีมเราใช่ไหม อย่างปกติมันก็จะดึงแอตตาไปอ่ะแต่ว่าตอนเนี้ยมัน nerf บอสแล้วเว้ยบอสก็เลยจะ อ่าบอสก็เลยจะยังไม่ดึงตัวไหนไปแล้วมันก็จะมีเกาะอยู่เจ็ดอัน อ่ะ ก็คือไอ้ skill เนี้ยอ่ะที่มันจะ skill เดี๋ยวดูกัน ไอ้ slow barrier เนี่ยถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยนะฮะมันจะสร้างเกาะที่มันจะกันกันการโจมตีได้โดยสมบูรณ์เจ็ดฮิตด้วยกัน ก็แปลว่า ถ้าเราเอาเจ้า ถ้าเราเอาเจ้าอิการุมาวางไว้เนี่ยมันจะเหมาะกว่า แต่เมื่อกี้อิการุ skill เจ้าอิการุเมื่อกี้ skill ไม่พร้อมใช้งานนะ อ่ะก็จะทำลายเกาะบอสได้ดีกว่าแล้วอาบิเกลก็จะรัว skill เพื่อเกาะแตกได้ชัวร์ๆแต่ตัวตัวที่เหลือก็จะโจมตีตาม และทีนี้มันก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนไปนิดหน่อย นั่นก็คือ เราไม่ต้อง เอ่อเราไม่ต้องโจมตีสมุนใต้อานัตแล้ว อย่างปกติอ่ะถ้าแบบว่าพอพวกเราโดนบอสดึงเนี่ยเราจะตั้งให้มัน เราจะตั้งให้มันโจมตีวิญญาณใต้อานัตก่อนใช่ปะเราจะตั้งอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ในในเมื่อบอสอ่ะมันดึงมันดึงวิญญาณใต้อานัตไปค่อนข้างช้าแล้วเนี่ย เราเมินไปเลยก็ได้ครับเราเน้นทำ damage บอสเลยก็ได้ จริงถ้าแบบว่ามันมีรอบไหนที่บอสมันดึงดึงพวกเราไปเนี่ยมันก็คือแบบเราไม่ต้องสนใจเลยก็ได้เราอัดบอสไปอีกแป๊บเดียวก็จบแล้วครับมาเดี๋ยวเรามาดู ดูอีกสักรอบหนึ่งนะ ลาเอาก็จะรัวเลย แอตตาช่วยทำ damage อาบิเกลก่อแตกแล้ว ลาเอาก็ต่อได้สะดวกเลย อีการูมันออก skill ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บอสลองดึงลองดึงวิญญาณใต้อนัตไปสักรอบได้ไหม ปกติมันจะดึงไม่ทันนะครับเราจะทำ damage เลยถ้ามันจะดึงทันก็เป็นวินาทีเฉียดตายที่มันอีกแป๊บนึงมันจะตายแล้วอะ <laughs> โดยรวมก็เป็นประมาณนั้นนะครับทีมใหม่ เอ้ยผมมาตรงนี้ทำไม อ่าไม่เดททีมการจัด speed ใหม่แล้วก็จัดกลยุทธ์อะไรใหม่นะแล้วก็แต่ว่าก็ใช้เป็นทีมเดิมนี่แหละ ถ้าใครมีความเห็นยังไงแบบว่า เอออาบิเกลออกก่อนดีแล้วลาเอออีกาลุไม่ต้องทำให้มันออกก่อนหรอกอ่าหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะฮะจากที่เล่นมาผมว่าอีกาลุมันมันออกก่อนเนี่ยจะดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันมีบางรอบอะที่แบบว่าผมใช้อาบิเกลออกก่อนนะแล้วเวลาแม่งดีดไปเกินนาทีเลยเว้ย <laughs> เออผมเลยคิดว่าปรับ speed ให้อีกาลุมันออกก่อนอาบิเกลจะเหมาะที่สุดอะ ถ้าเล่นแบบฟาร์มยาวๆอะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็คงต้องขอจบเรื่องเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าวันนี้ผมพูดอะไรผิดพลาดไปประการใดไปทำได้ใครไม่พอใจอะไรยังไงไปก็ต้องกราบขออภัยมาที่นี้ด้วยนะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย